ไม่มีผู้อยากไม่มีผู้หยึดมั่นพิขูทั้งหลายอาหารสี่เหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของหมู่สัตว์ผู้เกิดมาแล้วหรือเพื่ออนุเคราะห์หมูสัตว์ผู้สแสวงหาที่เกิดอาหารสี่เป็นชไหนคือกวรีการาหารหยาบหรือละเอียดภาษาาหารมโนสันเจตนาหารวิญญาณอาหาร อาหารสี่เหล่านี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของหมูสัตว์ผู้เกิดมาแล้วหรือเพื่ออนุเคราะห์หมูสัตว์ผู้สแสวงหาที่เกิดเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วท่านพระโมริยะผักคุณะได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมกลืนกินวิญญาณอาหารพระผู้มีพระภาคตรัสว่าตั้งปัญหายังไม่ถูก เราไม่ได้กล่าวว่ากลืนกินถ้าเรากล่าวว่ากลืนกินควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมกลืนกินแต่เรา,มเา,ราไาม,าม่ได้กล่าวอย่างนั้นผู้ใดพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้าวิญญาณอาหารย่อมมีเพื่ออะไรหนออันนี้ควรเป็นปัญหาควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่าวิญญาณอาหารย่อมมี เพื่อความบังเกิดในภพใหม่ต่อไปเมื่อวิญญาณอาหารนั้นเกิดมีแล้วจึงมีสลายตนะเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมถูกต้องตั้งปัญหายังไม่ถูกเรามิได้กล่าวว่าย่อมถูกต้องถ้าเรากล่าวว่าย่อมถูกต้องควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมถูกต้อง แต่เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นผู้ใดพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้าเพราะอะไรเป็นปัจจัยหนอจึงมีผัสสะอันนี้ควรเป็นปัญหาควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่าเพราะสลายยตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมเสวยอารมณ์ ตั้งปัญหายังไม่ถูกเราไม่ได้กล่าวว่าย่อมเสวยอารมณ์ถ้าเรากล่าวว่าย่อมเสวยอารมณ์ควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมเสวยอารมณ์แต่เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นผู้ใดถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้าเพราะอะไรเป็นปัจจัยหนอจึงมีเวทนาอันนี้ควรเป็นปัญหา ควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่าเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาพระพุทธเจ้าค่าใครหนอย่อมทะเยอทยานตั้งปัญหายังไม่ถูกเราไม่ได้กล่าวว่าย่อมทะเยอทยานถ้าเรากล่าวว่าย่อมทะเยอทยานควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าค่าใครหนอย่อมทะเยอทยาน แต่เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นผู้ใดถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้าเพราะอะไรเป็นปัจจัยหนอจึงมีตัณหาอันนี้ควรเป็นปัญหาควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่าเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมถือมั่น ตั้งปัญหายังไม่ถูกเรามิได้กล่าวว่าย่อมถือมัน่นถ้าเราพึงกล่าวว่าย่อมถือมัน่นควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าขา่าใครหนอย่อมถือมัน่นแต่เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นผู้ใดถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าขา่าเพราะอะไรเป็นปัจจัยหนอจึงมีอุปาทานอันนี้ควรเป็นปัญหา ควนชี้แจงให้กระจางในปัญหานั้นว่าเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะโสซกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะความเกิดขึ้นแห่งกองทุกขทั้งมวลน,นี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ภคุณะ ก็เพราะบ่อเกิดแห่งผัสสะทั้งหกดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือผัสสะจึงดับเพราะผัสสะดับเวทนาจึงดับเพราะเวทนาดับตัณหาจึงดับเพราะตัณหาดับอุปาทานจึงดับเพราะอุปาทานดับภพจึงดับเพราะภพดับชาติจึงดับเพราะชาติดับชราและมรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัตอุปายาสะจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลน,นี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้